คนที่เป็นสิวในช่วงอายุ 30 นะฮะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเกิดจากกระบวนการที่เราดูแลผิวโดยการลอกผิวมานานนะครับ ซึ่ง กระบวนการของการลอกผิวเนี่ยยกตัวอย่างเช่นก็เช่นในเรื่องของการทาครีมนะฮะ การทำทรีทเมนต์ การมาร์กหน้านะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยคือการลอกผิวนะครับ ตามงานวิจัยที่ผมทำมาเนี่ย process กระบวนการของการลอกผิวแล้วจะทำให้ผิวบางนะฮะ ก็จะกินเวลาประมาณสัก 10 ปีนะครับ โดยปกติสาวๆที่เริ่มดูแลผิวนะฮะ ก็จะเริ่มต้นการดูแลผิวเนี่ย เริ่มทาครีม เริ่มทำทรีทเมนต์ เริ่มการดูแลหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มต้นที่อายุประมาณสัก 20 ปีนะครับ ก็บวกไปอีก 10 ปีครับ ที่ทำให้ผิวบางลง ก็เท่ากับ 30 ปีพอดี เมื่อไหร่ที่ผิวเริ่มบางลงนะฮะ จากการทาครีม ทำทรีทเมนต์ มาสก์หน้านะฮะพอเริ่มมีผิวบางแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของการเป็นสิวนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมอยู่ดีๆอายุ 30 แล้วถึงเริ่มมาเป็นสิว หรือสิวที่เคยเป็นอยู่เนี่ยไม่หายและเป็นมากขึ้นนะฮะ ก็คือเกิดจากกระบวนการที่ลอกผิวแล้วทำให้ผิวเริ่มบางลงนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆฮะ ในเรื่องของการเป็นสิวของฮอร์โมนนะฮะ ก็จะมีแค่2ช่วงนะฮะ ในช่วงของอายุของสาวๆนะฮะ คือช่วงแรกก็คือเรื่องของช่วงของ ในช่วงวัยรุ่นนะฮะ 15-20 นะครับ ที่เป็นสิวฮอร์โมนนะฮะ อีกช่วงหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงของวัยที่กำลังจะหมดประจำเดือนนะฮะ ก็อาจจะเป็นช่วงอายุ 40 ขึ้นไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ มีสิวในช่วงอายุ 30 เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เกิดจากสิวฮอร์โมนแน่ๆนะครับ แต่เป็นสิวที่เกิดจากผิวที่บางลงและอ่อนแอลงนะครับ ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ พอเวลาที่ผิวบางลงนะฮะ จากการลอกผิวมานะครับ พอผิวบางเนี่ยก็จะเซนซิทีฟแพ้ง่ายนะครับ พอเริ่มมีอาการผิวแพ้ง่ายเนี่ย ก็จะมียาหรือครีมอยู่ชนิดหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะฮะ อันนั้นก็คือตัวของสเตียรอยด์นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโดยจ่ายโดยแพทย์นะครับ ซึ่งเวลาที่แพทย์จ่ายในสมัยนี้เนี่ยก็อาจจะจ่ายทั้งบอกคนไข้หรือบางทีก็ไม่บอกคนไข้นะครับ ซึ่งตัวสเตียรอยด์เนี่ยก็จะเป็นครีมที่เวลาที่คนไข้ทาไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าอ๋อไม่แพ้ละ ทาไปปุ๊บผิวเริ่มขาวกลับมาเหมือนเดิมนะฮะผื่นยุบนะฮะก็เลยเป็นความคาดหวังว่าโอ้เจอละครีมที่สามารถที่จะ เป็นครีมที่ดีกว่าครีมตัวก่อนๆที่ใช้ก็เลยทำให้ คนที่ผิวบางก็เลยกลับมาติดครีมชนิดใหม่ที่ชื่อว่าสเตียรอยด์นะครับเพราะมันทำให้ผื่นก็หายผิวก็สวยนะครับแต่ตัวสเตียรอยด์นี่แหละฮะก็ยิ่งทำให้ผิวบางลงนะครับก็อาจจะทำให้เกิด อาการต่อไปที่เราเรียกว่าเป็นสิววัย 40 นะครับ ในการรักษาสิววัย 30 นะฮะ ที่ถูกต้องก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าสิวในวัย 30 เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากผิวที่อ่อนแอลงแล้วก็ผิวที่บางลงนะครับ บางลงจากอะไรก็คือบางลงจากการลอกผิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นแรกเลยก็คือว่าเราต้องเลิกการลอกผิวให้ได้การทำทรีทเมนต์การมาสก์หน้าการทาครีมนะฮะต้องเลิกให้ได้2ก็คือถ้ามีอาการติดสเตียรอยด์ติดครีมสเตียรอยด์อยู่ก็ต้องรู้ตัวต้องรู้ให้ได้ว่าครีมอันนั้นคือสเตียรอยด์ก็ต้องเลิกนะฮะ3ก็คือการดูแลผิวให้แข็งแรงขึ้นนะฮะซึ่งก็เป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็น เจตคติของ SVJ ของเราอยู่แล้วนะฮะในการดูแลผิวคือเราจะดูแลผิวให้แข็งแรงขึ้นโดยที่ไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับอันนี้ก็เป็นเจตคติของเราในการดูแลผิวนะครับถ้าทำ3สิ่งอันนี้ได้ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นเลิกทำให้ผิวอ่อนแอลงเลิกทำให้ผิวบางลงนะครับก็จะเป็น จุดมุ่งหมายแล้วก็ทำให้การสิวในช่วงอายุ 30 เนี่ยหายขาดได้นะครับ